ข้าราชการพ่อค้าประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมอวยพรปีใหม่ให้กับนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีการนำขนมจีน ชา กาแฟ และอาหารอื่น ๆ มาคอยต้อนรับครับ บรรยากาศที่บ้านพักถนนวิเศษกุลอำเภอเมืองจังหวัดตรัง บรรดาข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชน ทั้งในจังหวัดตรังและต่างจังหวัด ได้เดินทางไปอวยพรปีใหม่แด่นายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร นายกิจหลีกภัย อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น ทั้งนี้นายทรงกลดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้เป็นตัวแทนคณะนำเหล่าข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชน เดินทางมาอวยพรปีใหม่กันอย่างพร้อมเพรียงครับ
ทั้งนี้นายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้เดินพบปะพูดคุยกับข้าราชการและประชาชนที่เดินทางมาอวยพรกันอย่างเป็นกันเอง ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น ซึ่งเหตุการณ์นะคะก็เป็นไปตามปกติตามแบบฉบับของนายชวนหลีกภัย ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อกลับมาที่บ้านพักก็จะทำตัวสบายค่ะ เป็นกันเองกับประชาชนที่เข้าไปพบเหมือนเช่นเคย ก็สร้างความคุ้นเคยเป็นกันเองกับประชาชน จนทำให้ประชาชนนะคะ เกิดความเลื่อมใสในความเป็นกันเอง ซึ่งนายชวนหลีกภัยเองก็ได้อวยพร ขอให้ผู้ที่เดินทางมาอวยพรให้ตนเองนะคะ ได้มีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ และเดินทางกลับโดยปลอดภัย นอกจากนี้นะคะ บรรยากาศการอวยพรปีใหม่แล้วนะคะ ทางนายชวนหลีกภัย ก็ยังได้จัดเตรียมขนมจีน ชา และก็กาแฟรวมถึงอาหารอื่นๆนะคะ มาคอยต้อนรับด้วย เพื่อที่จะต้อนรับข้าราชการรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ